ที่พระนครศรีอยุธยานะครับคุณตาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพัก ซึ่งก็เป็นการเสียชีวิตอย่างมีปริศนานะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ยทางญาติๆเขาก็ไม่ติดใจ
อืม
เนื่องจากมีขนมปังคล้ายๆขนมเค้ก ติดอยู่ที่ ข้างๆปากคุณตาอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วตกอยู่ด้วยตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วแถวหน้าบ้านเนี่ยมีตะขาบตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งด้วย
อืม
ตอนที่กู้ภัยเขาลงพื้นที่ไปหลังได้รับแจ้งเหตุ ว่าคุณตาแกเสียชีวิตอยู่ที่บ้านแกอยู่คนเดียวนะฮะ นี่ท้องที่สภ.อุทัยนะครับที่พระนครศรีอยุธยา ก็ต้องไปตรวจเรื่องของโควิดก่อนที่ศพนี้ไม่ติดเชื้อโควิดนะฮะ บ้านอยู่ที่หมู่7ตำบลคานหามอำเภออุทัย เป็นบ้านพักที่ปลูกด้วยสังกะสีครับอยู่ริมทุ่งนา คุณตาสมบุญแตงอ่อนนะครับอายุ83ปีนะครับสภาพศพไม่สวมใส่เสื้อผ้านอนหงายตัวแข็งอยู่บนที่นอน มีขนมปัง ที่เป็นเศษขนมเค้กอะฮะ ตกอยู่บนที่นอน1ชิ้น แล้วข้างๆแก้มของคุณตาสมบุญ ยังมีขนมปังเนี่ยติดอยู่ จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรนะครับ ศพของคุณตาสมบุญก็ไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายอะไร คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า12ชั่วโมง แต่การเสียชีวิตอย่างละเอียดต้องรอผลชันสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะฮะ ก็ไปดูเรื่องนี้หน่อยว่าเอ๊ะตกลงแล้วคุณตาแกเป็นอะไรถึงเสียชีวิตนี่ไปกับกู้ภัยนะฮะ กู้ภัยที่ไป นำศพคุณตาวันที่ได้รับแจ้งเหตุเมื่อวานนี้ ต้องขับรถลุยน้ำเข้ามานะฮะน้ำท่วมอยู่นะครับ ที่ อุทัยอยุธยา ทางเข้าบ้านมีน้ำท่วมขังนะครับมาถึงที่บ้านเนี่ยเป็นลักษณะเพิงพักเล็กๆนะปลูกด้วยสังกะสีกู้ภัยบอกว่าคุณตาแกใช้โซลาร์เซลล์นะเป็นไฟฟ้า
อืม
รอบบ้านมีหนองน้ำมีหญ้าขึ้นรกไปหมดเลย ในบ้านก็มีที่นอนมีข้าวของเครื่องใช้ของคุณตาสมบุญ นี่คุณติ๊กนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาช่วยเคลื่อนย้ายศพคุณตาเมื่อวานวันนี้ก็พาเรามานะครับคุณติ๊กบอกว่าหลังจากที่มาถึงบ้านเนี่ยแล้วเจอศพคุณตา พบว่าคุณตาสมบุญแกนอนห่มผ้าอยู่ในมุ้ง ตอนนั้นสภาพศพเนี่ยเริ่มแข็งแล้ว พอเปิดมุ้งมามีขนมเค้กครึ่งชิ้นตกอยู่ข้างๆแล้วที่ปากก็มีร่องรอยเศษขนมเค้กอยู่
ค่ะ
ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะ ตาแกกินขนมเค้กแล้วแกสำลักเค้กหรือเปล่าเค้กติดคอแล้วก็เสียชีวิตหรือเปล่า
อืม
ตอนที่กำลังนำศพคุณตาออกจากบ้านกู้ภัยบอกนี่ฮะ ไปเจอตะขาบตัวเบ้อเร่อเลย อยู่หน้าบ้านคุณตา ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหรือจะถูกตะขาบกัด
อืม
แล้วพิษตะขาบเนี่ยทำให้เสียชีวิต ก็ต้องส่งศพไปชันสูตรอย่างละเอียดก่อนนะ ส่วนเรื่องโควิดเนี่ยตรวจเรียบร้อยแล้วไม่มีเชื้อโควิดนะฮะ
ขนมอยู่ข้างๆแกจะเอียงหน้าหน่อยหนึ่งนอนหงายจะเอียงหน้าหนึ่งแล้วขนมปัง ครึ่งชิ้นเหมือนลักษณะที่ว่ากินไปแล้ว กินไปแล้วครึ่งชิ้นเป็นขนมปัง ครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าเหมือน แกกินไปแล้วไม่ได้อะไรไม่ได้กินน้ำด้วยเลยอาจจะสำลักก็ติดคอเนี่ยเพราะแกอายุเยอะแล้วอายุ83แล้ว
ส่วนญาติญาติทราบข่าวแล้วนะครับญาติญาติบอกว่า คาดว่าคุณตาสมบุญอาจจะเสียชีวิตด้วย2สาเหตุหนึ่งก็คือสำลักขนมปัง หรือไม่ก็ถูกตะขาบกัดนะ คุณเนติชาวบอกว่าแถวแถวบ้านคุณตาสมบุญนี่ไม่ได้มีแค่ตะขาบนะคุณเขมสอน ตอนที่ลงพื้นที่ไปนี่เจองูเขียวนะโอ้โหดูสิ
อื ม
นี่ทางสังเกตไม่เห็นนี่ก็เห็นไหม
สีกลมกลืนไปเลย
ตัวเบ้อเร่อเลยนี่เห็นไหมฮะ งูเขียวนะ อยู่ที่ต้นไม้ข้างบ้านคุณตา นี่แล้วแถวบ้านคุณตาจะออกมา นี่ ตัวเงินตัวทอง
แต่ตัวเล็กนะ ตัวจิ๋ว
นี่วิ่งผ่านหน้ารถไปแล้ว เนติชาวบอกโอ้โห แถวบ้านคุณตาก็สัตว์เลื้อยคลานเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็ด้วยสภาพโดยรอบอะพี่อุ๋ยลองดูสิคะมันก็เนาะ
ใช่
อืม
ทั้งน้ำทั้งหญ้ารก
ค่ะ
คือเมื่อวานกู้ภัยมาช่วยเคลื่อนศพคุณตามาตรวจศพคุณตาเจอตะขาบตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ หลังจากนั้นคุณเนติชาวก็เลยไปที่วัดนะฮะวัดโคกมะยมนะครับ ซึ่ง ญาติญาติก็รับศพคุณตามาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่ ผลชันสูตรอย่างละเอียดยังต้องรออยู่นะฮะ หลานสาวคุณตานะครับอายุ60นะฮะคุณป้าบัวผันบอกว่าปกติตาสมบุญแกอยู่คนเดียว ทุกวันแกจะ ปั่นจักรยาน3ล้อไปซื้อข้าวที่ร้านค้าเป็นประจำ บางทีลูกหลานก็เอาข้าวไปให้ก็มี เมื่อวานนี้ตอนบ่าย ป้าบัวผันบอกซื้อกับข้าวไปให้ตาสมบุญที่บ้านเห็นแกนอนอยู่ในมุ้งก็เรียก เรียกแต่ไม่ลุก ไม่มีเสียงตอบรับด้วย ตอนนั้นยังไม่กล้าเข้าไปใกล้นะฮะก็เลยแบบเอ๊ยยังไงเลยแจ้งกู้ภัยให้มาดูดีกว่า
ค่ะ
พอกู้ภัยมาถึงเข้าไปดูเนี่ยฮะแกนอนเสียชีวิตแล้ว
มันเป็นข่าวประมาณว่าพี่เข้า
ให้แกอยู่คนเดียว
อืม
อยู่มาตั้งนานแล้วคนเดียวเนี่ย
อ๋อ
หุงหากินเองได้วันนั้นก็ยังบอกเลย มึงซื้อถ่านให้กูหน่อยก็ซื้อมาให้2 ถุงหุงข้าว
คือร่องรอยการต่อสู้ทำร้ายใน
ให้แกอยู่คนเดียว อยู่มาตั้งนานแล้วคนเดียวเนี่ย
ที่พักของคุณตาเนี่ยไม่มี
หุงหากินเอง
ทำร้ายร่างกายโดยสภาพศพก็ไม่มี ผลชันสูตรอย่างละเอียดต้องรอแต่เอ๊ะ จะเป็นเพราะตะขาบหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่นับเรื่องสำลักขนมปังขนมเค้กนะ ตะขาบกัดแล้วตายได้ไหม เราก็เลยถามไปยังคุณหมอหมูนะฮะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีนะฮะ
หรือเสียชีวิตน้อยมาก
หมอหมูเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชจากมสวนะครับหมอหมูบอกว่า
ซึ่งจะทำให้เกิด
ถ้าคนถูกตะขาบกัด
ลมตีบความดันเลือด
พิษของตะขาบจะส่งผลให้มีอาการปวดชาแล้วก็บวมที่ผิวหนัง
ในเวลาไม่นาน ตาม การแพ้พิษตะขาบ
แต่มันไม่แพร่เข้าสู่กระแสเลือดนะ
เป็นภาวะที่พบได้ไม่บ่อยและเกิดในเฉพาะบางรายเท่านั้นนะครับ และ ซึ่งโดยปกติแล้วพิษของตะขาบจะไม่รุนแรงจนทำให้คนเสียชีวิตหรือเสียชีวิตน้อยมากยกเว้นกรณีมีอาการแพ้พิษตะขาบรุนแรงซึ่งจะทำให้เกิดอาการหลอดลมตีบความดันเลือดต่ำช็อกและเสียชีวิตอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่นานนะครับ
แต่ถ้าใคร
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วพิษของตะขาบ
มีอาการแพ้พิษของตะขาบก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้
จะไม่รุนแรงจนทำให้คนเสียชีวิต
ถ้าแพ้อย่างรุนแรง
ใช่ค่ะ
ก็ต้องรอผลอย่างละเอียด
อืม
แต่เบื้องต้นทางญาติลูกหลานคุณตาไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับท่านผู้ชมครับ คือญาติก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วเดี๋ยวจะฌาปนกิจพรุ่งนี้เลย
อืม